สวัสดีเช้าวันใหม่วันนี้นะครับทุกท่าน วันนี้ก็อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ 24 องศา วันนี้มีโอกาสฝนตกถึง 40% นะ อุบลราชธานีนะครับ ความชื้นอยู่ที่ 96 องศานะครับ ขออภัย ความชื้นอยู่ที่ 96% นะครับ หลังคารถจอดนอกชายคาก็จะมีหิมะเกาะ ขออภัยพูดเล่นนะครับ จะมีน้ำค้างเกาะนะครับทุกท่าน ก็วันนี้ก็มาชวนดื่มเช่นเคยนะ ตื่นตื่นตื่นครับ ตื่น ตื่นรับเงินรับทองรับแสงเงินแสงทองนะครับ นี่เครื่องดื่มมาแล้วมาแล้วนะครับ แสงเงินแสงทองเห็นไหมครับกำลังขึ้นมาเลย รับเงินรับทอง ร่ำรวยเงินตาร่ำรวยความสุขนะครับ ดื่มเครื่องดื่มแสนอร่อยนะครับ เห็นว่ามีพายุ เห็นกระรอกไหมครับ เห็นกระรอกไหม กระรอกวิ่งอยู่ เห็นไหมครับ นะครับ กระรอกเห็นไหมครับ สังเกตดูตรงแสงอาทิตย์พอดีเลย เห็นไหมครับ กระรอก เห็นว่ามีพายุฟองวองนะครับ เกิดขึ้นแถวฟิลิปปินส์ แต่เหมือนจะมาไม่ถึงเราแล้วล่ะ เปลี่ยนทิศทางไปที่อื่นแล้วนะครับ โอกาสเกิดฝนที่ว่านี่น่าจะมาจากส่วนอื่นนะ 40% ไม่ใช่พายุเสียงนกเสียงกานะครับ ตื่นเช้า ตื่นสายจะไม่ได้ยินเสียงนกเสียงกานะครับ เช้านี้ก็แค่นี้ก่อน เจอกันเช้าพรุ่งนี้นะครับ เช้านี้สวัสดีครับ